สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาทักทายอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นเสื้อสำเร็จรูปนะคะ เรียกว่าทรงกิโมโนนะคะ เป็นเสื้อฟรีไซส์นะคะ สวยมาก สามารถใส่เสื้อกล้ามด้านในหรือว่าเสื้อด้านในที่รัดรูปก็ใส่ตัวนี้ทับได้เลยนะคะ ใส่สวยนะคะ มัดเอวแล้วก็สามารถใส่กับผ้าถุงก็ได้กางเกงก็ได้นะคะ ประยุกต์ใช้ได้สวยงามมาก ผ้าไหมใครใส่ก็สวยนะคะ พร้อมที่จะส่งได้เลยนะคะ ราคา 1,690 บาทนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ เป็นงานฟรีไซส์นะคะ สามารถใส่เป็นเสื้อคลุมได้นะคะ ใส่แล้วสวยเก๋แน่นอนค่ะ ผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชอบชิ้นไหนทักทายมาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ